สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำมังคุดนะคะ เป็นมังคุดแบบครึ่งลูกนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะทำง่ายนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีเหรียญนะคะ มีกรรไกรนะคะ มีแหนบค่ะ เราจะใช้ริบบิ้น2สีนะคะ ริบบิ้นสีขาวตัวนี้เราจะตัดความยาวอยู่ที่70เซนติเมตรนะคะ 4เส้นค่ะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ ส่วนริบบิ้นสีม่วงนะคะเราจะตัดความยาวอยู่ที่15เซนติเมตรค่ะ เราจะตัดมา8เส้นนะคะ ตัดปลายแหลม1ด้านนะคะ แบบนี้นะคะ8เส้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะมาขึ้นฐานกันเลยค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้อง เส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้อง เส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะขึ้นฐาน8กันค่ะ เราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ด้านล่างขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านบนนะคะ เส้นด้านบน พับเฉียงลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้ายมือเส้นนี้นะคะนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับรีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ฐาน8แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบนตรงนี้นะคะ4เส้นค่ะ ด้านล่างจะเหลือริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ วางลงมาแบบนี้ค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะทำจนกว่าริบบิ้นด้านล่างจะหมดนะคะเขาก็จะมาโผล่ด้านหลังตรงนี้นะคะ4เส้นค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะริบบิ้นด้านบนเราจะให้เหลือแค่3เส้นนะคะ เราจะวางเส้นนี้ค่ะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ วางลงมาแบบนี้เลย จับริบบิ้นยกขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ ปัด3เส้นที่เหลือไว้ด้านหลังนะคะ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมานิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สอดเข้า ห่วงที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่2สอดผ่านห่วงที่1นะคะ มาโผล่ ห่วงที่2แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่3สอดช่องเดิมนะคะ ผ่านห่วง1ห่วง2มาโผล่ห่วงที่3ค่ะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ปล่อยมือนะคะ ริบบิ้นจะยุ่งๆแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้ค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ ขั้นตอนนี้ แบบนี้ค่ะ จะยังหลวมๆนะคะ พลิกกลับด้านมาไล่ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เราจะไล่ดึง ค่อยๆไล่ดึงทั้ง8เส้นนะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองไว้นะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นค่ะ จับมาไว้ในมือนะคะ1เส้น เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะนับไป1 2 3นะคะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3 ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับไป1 2 3 วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3แบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายจับไว้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับไป1 2 3 วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับไป1 2 3 วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับไป1 2 3 วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ จับไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นด้านบนเราก็จะเหลือ3เส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมา ลอดช่องนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดแบบนี้นะคะ เส้นที่2นะคะ แล้วก็สอดช่องเดิมนะคะ แต่ให้ริบบิ้นมาโผล่ช่องที่2นะคะ ถัดจากเส้นที่1นะคะ ตรงนี้เราก็ดึงค่ะ เส้นที่3นะคะ สอดเข้าไปช่องเดิมนะคะจะเบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่3ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลยพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ ไล่ดึงนะคะ ทั้ง8เส้นให้กระชับนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ใช้มือซ้ายเราประคองไว้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลย ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3 ตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะไม่ยากนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ เราก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะไล่ดึงนะคะ ให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะทำด้านในนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ เราจะเก็บริบบิ้นตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้มองเห็นชัดนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะพับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับมาแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดช่องที่2นะคะ 1 2 ตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้ ตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย ริบบิ้นโผล่ ช่องที่2นะคะ1 2ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะเราจะได้ลักษณะนี้เลย เส้นที่2นะคะปล่อยออกมานะคะเส้นที่2พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องที่2ค่ะ1 2ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยถัดจากเส้นที่1ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะเราจะได้ลักษณะนี้เลย เขาก็จะยังหลวมนะคะเดี๋ยวเรามาดึงจัดกลีบกันทีหลังนะคะ เส้นที่3ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือพับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องที่2ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ ทำเหมือนกันนะคะทั้ง8เส้นนะคะ เส้นที่4นะคะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือพับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดช่องที่2นะคะตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่5นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะสอดช่องที่2นะคะ1 2นะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดไปแบบนี้เลย ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่6นะคะเส้นนี้ พับริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ เราก็จับแบบนี้เลยนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดช่องที่2ค่ะตรงนี้นะคะ1 2ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเส้นต่อไปนะคะเส้นที่7นะคะเขาจะสอดด้านในของเส้นที่1กับเส้นที่2นะคะเราจะดันขึ้นมาก่อนค่ะ ดันเส้นที่1กับเส้นที่2นะคะ ดันให้หลวมๆแบบนี้นะคะ ดันริบบิ้นขึ้นมาให้หลวมๆก่อนนะคะแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาเส้นที่7นะคะสอดนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาสอดตรงนี้ค่ะ หน้าเส้นที่1เลยเส้นที่2นะคะ ตรงนี้1 2นะคะ แบบนี้นะคะริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงค่ะเส้นที่8นะคะพับริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ แบบนี้พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดด้านในตรงนี้ค่ะหน้าเส้นที่2นะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะเราก็ดึงค่ะ แล้วก็ไล่ดึงเส้นที่1นะคะไล่ดึงริบบิ้นเลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะแล้วก็ดึงค่ะเส้นที่1นะคะ เส้นที่2เราก็ดึงลงมาค่ะ เราก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้เลยค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ แล้วก็ดึงจัดกลีบให้เท่ากันนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะสอดเก็บริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ สอดไปตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ ช่องที่3เหมือนเดิมนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ ก็ทำเหมือนรอบแรกนะคะ ที่เราเก็บริบบิ้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากค่ะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นก็โผล่ช่องที่3นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านบนเราก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะเอาริบบิ้นสีม่วงนะคะ ที่เราตัดไว้8เส้นนะคะ สอดนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ ตรงนี้เราก็ดึงค่ะ แบบนี้เลย เราจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนจะใช้กาวสองหน้าแบบบางติดก็ได้นะคะ อันนี้เราจะไม่ติดนะคะ แล้วก็สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ สอดนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ช่องที่3นะคะ ตรงนี้ นี้แล้วก็จะทำเปลือกมังคุดนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลย แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเส้นที่ยังไม่ทำก่อนนะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ ทำเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ พับริบบิ้น1ครั้งแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พับริบบิ้นไปแบบนี้นะคะ เราก็ จะใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ ตรงนี้ ส่วนเส้นที่2นะคะ เส้นนี้พับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้น1ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ บิดริบบิ้นไป1ครั้งแบบนี้ แล้วก็ ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ปล่อยออกมานะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ บิดริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ พับมา บิดปลายริบบิ้น1ครั้งค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็ พับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง8เส้นนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นนี้ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ พับริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็วางนะคะ วางริบบิ้นตรงนี้ค่ะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ แล้วก็บิดริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลัง แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ จับไว้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นแบบนี้ค่ะ มาด้านขวามือแบบนี้นะคะ พาดหน้าเส้นนี้นะคะ แล้วก็บิดริบบิ้น1ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ บิดริบบิ้นนะคะ ไปแบบนี้ แล้วก็วางนะคะ จับไว้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่7นะคะ พับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้นไปด้านหลัง1ครั้ง แบบนี้นะคะ จับไว้ค่ะ เส้นที่8นะคะ พับริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้า เส้นที่1นะคะ ช่องที่1นะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ พลิกกลับด้านมา เราจะมาสอดเก็บริบบิ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ ก่อนสอดเราจะดึงนิดนึง เราจะสอดด้านบนตรงนี้ค่ะ ด้านบนของเส้นสีม่วงตรงนี้นะคะ ดึงนิดนึงแล้วก็สอดค่ะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3นะคะ ตรงนี้สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แล้วก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ เส้นที่2นะคะ แล้วก็ดึงนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดนะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ตรงนี้ เส้นที่3นะคะ เส้นที่3แล้วก็ ดึงนิดนึงนะคะ ดึงริบบิ้นนิดนึง สอดค่ะ ริบบิ้นก็โผล่ช่องที่3นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เขาจะหักนะคะ กลีบด้านบนเขาจะหักนะคะ มุมริบบิ้นจะหัก แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงนิดนึงค่ะ สอดนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ ตรงนี้ค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ ดึงนิดนึงแล้วก็สอดค่ะ ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ดึงนิดนึงนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ สอดนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาดูด้านบนนะคะว่า เท่ากันหรือเปล่านะคะ ว่าริบบิ้นเท่ากันหรือเปล่านะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ ก็จะได้มังคุดแบบสวยๆนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ ใส่เหรียญที่หลังแล้วก็สามารถนำเหรียญนะคะมาวางนะคะ แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ดันเข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ